Oh my god oh my god oh my god คนสวย Oh my god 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 โอ้โอ้โอ้อ่ะ มา โอ้ my god ความสวยมากรอบเนี้ย Oh my god คือขังปิดหมดเลยเมื่อกี้คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าเวอร์
Are you hungry?
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งทำอะไรขอฟาร์มก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ได้อยู่ได้อยู่ รับบทนางล่อซื้อเหรอ มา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 ฉันมาแล้ว นี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ ขังเลย คืออะไร คืออะไร ไล่อะไรกูอย่างนั้น อยู่อย่างนั้น วาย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  Oh my god หิวหน่อย Oh my god หิวหน่อย Oh my god อะไรอ่ะโรคจิตมาอีพวกเนี้ยมาไล่กูคนเดียวว่าดีนะคะฉันมีองครักษ์ดีอ่ะ เห็นไหมล่ะ พวกโรคจิตก็โรคจิตไป สุดท้ายคนสวยก็มีคนปกป้องอะค่ะ จบนะ คนสวยเขามีคนปกป้องจ้ะ โอ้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  เนี่ยจบเลยอะเราต้องสู้กับอีหุ่นยนต์กระป๋องนี้ให้ได้ค่ะเราจะไม่ยอมมัน นี่โป๊กมันแบบสนั่น แบบนี้เลย ฉันไม่ยอมตกเป็นทาสคุณหรอกค่ะ ฉันไม่ยอมตกเป็นทาสคุณหรอกค่ะ ฉันได้แล้วนะคะ ฉันไม่ยอมตกเป็นทาสคุณหรอกค่ะเอ๊ะ เอ๊ะ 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 ไว้ใบอามาเอ๊ะ เอ๊ะ แหมเรียกเพื่อนมานะมึงอ่ะ เออมันอันติไปแล้วค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะ โอ้ยไม่ตายอะไรอ่ะ เว้ยมันแฟดหนีค่ะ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 ก่อนนะมึงก่อนนะมึง boost boost energy ตะโกนไว้ก่อน boost energy Oh my god oh my god oh my god ความสวย มันก็จะตายแล้วนะคะมันก็จะตายแล้วนะคะ มาเฮียวมาเฮียวถูกถูก ถูกถูกถูก อะไรกัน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  เริ่มมันละเริ่มมันละออโรร่า ออเรนา ดึงเลยดึงเลยนั่นแหละ เอาสิเอาสิอุ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ทำ damage ทำ damage ทำ damage auto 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 โอ้โอ้ auto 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 โอเค เน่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 หายตัวต่อจ้า ทำ damage ทำ damage โอ้ my god my god my god โอ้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  my god เสพติดความรุนแรง ฉันขอ damage เยอะกว่านี้เอง ฉันเสพติดความรุนแรง ต้องแรงมากกว่านี้นี่นะ อุ้ย โอ๊ยโอ๊ย อุ้ย โดนดักว่ะ Oh my god โดนใบอาไล่ทบเก็บมันให้หน่อย อ๋อ อีใบอามันแอป อีนี่มันแอป ยิงมัน อ๋อ นี่ Storm Surge มากูยังไม่ได้ออก item รองเท้าเลยเหรอมา ฉันพร้อมช่วยค่ะ นี่ค่ะขังเลยตัวเดียวก็แล้วแต่มังกรหินเหรอคือฉันอยากได้มังกรไฟจัง คือมันน่าจะแรงกว่านี้นะ ฉันขอฟาร์มฉันยังไม่ได้ฟาร์มสักทีฉันการฟาร์ม เฮ้ย เน่ ลอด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  สนุกละออโรรากูคือฉันอ้าว กดยอมเลยอ่ะ อะไรวะอ๋อไม่ก็สนุกมาก Aurora ดู damage สิ อ๋อไม่ก็ damage 20,000 damage แบบจึง ช่วยด้วยค่ะ ป่ามาเชียวป่ามา ไป เริ่มเลย นี่แหละนี่แหละนี่แหละ เน่ไม่มีเพื่อนก็แต้มแขกเดี๋ยวไปช่วยค่ะเดี๋ยวไปช่วยนะคะ มาแล้วมาแล้ว แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอ้โอ้โอ้ โอเคโอเค double kill ความสวย ฮิวฮิวลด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 เกมนะเกมนะ เน่ ลดลดคือฉัน love ออโรราละเป็นแม่มดแบบใหม่แบบแรงแม่มดน้อย โอ้ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็ ยังไงดีคะ ยังไงดีคะ ไอ้กูมาตรงนี้ทำไมอ้าว อีดอก ulti มันยังไม่หายแล้วกูจะเดินออกตรงนี้แล้วมันไปชนกำแพงมันไม่โผล่ตรงนี้แทน <laughs> เคลียร์มากตัว damage ยังไงก็ต้องมี damage นะคะไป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  โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเมื่อกี้ โอ้ยไม่ตายวะ เอาตายโดนใครสาอะไรประมาณตรงนี้ นะคะ อ๋อ ทำไมตัวละครฉันมันไปโดนกำแพงอีกแล้วอีดอกกูกด E แล้วแม่งมันไปชนกำแพงอีกแล้วอีเหี้ยแต่ตอนนี้ข้างบนบวกกันแล้วหรอ เร็วเวอร์ รอก่อนได้ไหม รอก่อนได้ไหม มา โอ้ my god ความสวยมากรอบเนี้ยโอ้ my god คือขังปิดหมดเลยเมื่อกี้คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าว่า minion ไม่รอเลยอ่ะ เคไม่เป็นไร สิบสิบ ขอ10 10 10หรอตัว damage อะ damage ก็พอๆนะแต่ว่าใครใส่เยอะโสดนะคะตัว damage ทุกตัวทำแบบทำ kill 10 10 10เป๊ะเป๊ะเป๊ะนี่นะ นี่นะ
You're angering the spirits.
นี่นะ นี่นะนี่นะ ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า มาแล้วค่ะมาแล้ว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  มาแล้วค่ะมาแล้วมาแล้ว อ่ะ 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 Oh my god Oh my god Oh my god เยอะเหลือเกินสโต Oh my god Oh my god หาย เออ เออ โอ้ย โอ้ยิงมันจริงยิงมัน ถูกต้องมากจริง เออ เออ นี่นี่อีเวนอีเวนอีเวน ระวังอีเวนนะระวังอีเวนนะไปช่วยบอลทันไหม ไม่ทัน เก็บได้แล้วค่ะ assassin สาว เออ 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 หนีก่อนหนีก่อนเยอะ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  อุ้ย เออ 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 เน่ค่ะเน่ค่ะเน่ค่ะไปไปไป slow มันเออถูกถูกถูก จะหนีได้จริงเหรอเออ เออ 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 อ๋อถูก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 มาค่ะมาค่ะกำลังไปค่ะ เออ ขังค่ะอ้าวขังไม่โดนเหรอ เออ โอเคค่ะเร็วเร็วเร็ว เออ เออ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ กรุบกรุบตลกตลกในเมื่อตาไหนเราแบกไม่ได้เราก็ให้คนอื่นแบกนะคะมันไม่จำเป็นที่เราจะต้องแบกคนเดียวตลอดเนาะปล่อยให้คนอื่นเขาเก่งบ้าง เออ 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 ข่างค่ะ เออ ไงล่ะไงล่ะไงล่ะนี่จะจบแล้วใครโทรมาวะ อ๋อไม่ใช่ใครโทรมา แจ้งเตือน ฮอร์โมนความสวย โอเค ขอบคุณนะคะนาฬิกาปลุกที่แจ้งเตือนฮอร์โมนความสวยนะเออ อ๋ออ๋อ อ๋อ เออ เออ โอเคค่ะ เออเออ เออ โอ้ อ่ะจบแล้วอ่ะขออนุญาตทานฮอร์โมนความสวยก่อนนะอุ้ย สนั่นสนั่นสนั่น <laughs> เลิศ เลิศ ลูกคุณหนูมาก มันไม่ใช่ลูกคุณหนูกาลิน่าแล้วว่าตอนเนี้ย เสียใจอ่ะในวันที่เสียใจที่สุดอ่ะ นี่ อืม เออ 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 ตายยากจังฉันเอาไปตบอีปานาเฮีย นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ยชีเก็บคนเดียวได้แล้วมั้งอย่างเงี้ย เออ โอเค เออเออนี่นี่แบบนี้แหละแบบนี้แหละ เออ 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 shutdown shutdown วาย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 แรงแรงคอยแป๊บเนึงแป๊บเนึงเว้ยทำไมชีล็อกเปะจัง นี่ขังมันเลย เดี๋ยวก่อนนะมึงเดี๋ยวก่อนนะมึง เออ slow มัน slow มัน slow มัน โอ้ยชีแฟดเหรอ อือ อือ โอ้ย กดลาดเลยเออ เออ ulti ไม่มีอ่ะ เออ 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 วาย shutdown ได้จ้าลูกคุณหนูมากเน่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  อุ๊ย คือมันเยอะอะ เอาตรงนี้ก่อนละกันเอาตรงนี้ก่อนละกัน โอ้ my god oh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  my god เออ เออ โอ้ย โอ้ย
A few moments later.
กำลังไปจ้ากำลังไปจ้า เออ นี่ อุ้ย อุ้ย โอ้ยขาถัดมาฉันกำลังไปฉันกำลังไป เอาเอเรียวดีกว่า เออ เออ เออเออเจอตัวมาแล้วนะคะเจอตัวมาแล้วนะคะ เออ เออ เดี๋ยวไปช่วยบนดีกว่าไปช่วยลุมบนดีกว่า โอ้ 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 โอเค ไม่ก็ โอ้ my god oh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  my god อ๋อ โอ้ยมันดีดตัวเอง <laughs> มันดีดตัวเองได้ปะหรือว่าฉันกดไม่โดนเองไหนฉันลองเอาใหม่ดิตรงเนี้ย อ๋อได้โอเคยื้อกันไปก่อนได้ไหมเออ ยื้อกันไปก่อนได้ไหม ถูก เท ขอกลับละหรือว่าจะฆ่าชีดี ชีเหมือนแบบคือชีเวลน้อยมากเลยอะไหนลองทำอะไรตลกตลก ลองทำอะไรตลกตลกเน่ค่ะเน่ค่ะเน่ค่ะ คือชีเวลน้อยอะคือฉันบูลลี่ปลาน้อยอะขออนุญาตขโมยคลิป ไหนค่ะชีแบบโอ้ยอยู่นี่ค่ะ โอ้โหโคตรเจ็บเลย โอ้โห โอ้เอ้าไปไหนแล้ว โอ้ ฮีดอก เอาตายเอา สนั่นโอ้อีปลาหมึกมันจะแบกนะแบบเนี้ยคือไม่ได้นะคะเมโจทุบมันสนั่นแปลงร่างเมโจกดแปลงร่างเซ ทำไมเมโจไม่แปลงร่างเมโจมี ulti เนี่ยเมโจไม่แปลงร่างหรอ เมโจ เมโจเมโจเมโจ อ๋อ อ๋ออ๋อ ไม่ก็ไม่ก็ไม่ก็ เออ อ่ะ อ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ Oh my god oh my god เออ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  เออเออหมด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 เออเออเออถูกถูก อ๋อ เออ ว้ายแล้วกูไปอยู่ตรงนั้นทำไมเล่า เออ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 จุกสกินนี่สกินนี่เออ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 ปุ๊บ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 เออเออเออยิงยิงสกินนี่เอาอีตรงนั้นก็สู้กับปลาหมึกอีตรงนี้ก็ยิงเออเอา เออสู้เอายิงยิงเอาเออ skill เออเอาเออเอา minion minion เอา minion เอาทุบ minion นี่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  assassin สับเอาไม่ทันละ เออ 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 shutdown ค่ะ shutdown ค่ะเว้ย นี่กูไม่ยอมหรอกกูไม่ยอมมันฆ่ากูหรอกฮันนี่โฟร์ แบบอัปเกรดยิงได้ปะยิงได้ปะยิงได้ปะ เดี๋ยวกลับไปช่วยก่อนกลับไปช่วยก่อน มาแล้ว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  อ๋อ เออ แพ้เออ เออ อ่ะ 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 อ่ะมันจะตีบ้านเหรอ ไหนไหน อ่ะปลาน้อยปลาน้อย ปลาน้อยออก ชิไม่ตีวะ อ่ะอ่ะ อ่ะ assassin สาว assassin สาว อ่ะ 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 ได้2 kill อ่ะแต่ตายระวังนะ ถอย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  ระวังนะ โอ้โหหนวดมันแบบเพี้ยมาก โอ้ย มิจูทำมันตายได้ไหมมิจูไหนมิจู ถอยถอยถอยตอนนี้ไม่ต้องทำแล้วมิจูตอนนี้ต้องวิ่งค่ะ อีดอกมิจูไม่เกิดสักทีไหนฉันคิวไปเท่าไหร่19อีมิจูหน่อย ออก item อีมิจูหน่อย อย่าไปจิบมากนะมิจูเสียใจที่สุด รอบนี้ได้ S นะ โอเค damage 46,000แต่คือฝั่งโน้น damage อะไรเยอะแยะอะ